นี่ผมได้เข้ามาดู ที่นาของผู้ใหญ่และซึ่งอยู่ที่หนองจอกนะฮะ แกบอกแกฉีดโพลีแอร์พลัสไป2 ครั้ง แล้วผมก็ถามแกว่า ฉีดไปแล้วดีไหมแกบอกว่าดีครับคราวนี้แกพอใจมากดูจากต้นข้าวดูจากอะไรเนี่ย ความสมบูรณ์มันมีเยอะแกว่างั้นหญ้าก็ไม่ค่อยมีโรคก็ไม่ค่อยมีแต่วันนี้แกไม่ได้มาเพราะแกไปรีบไปธกส.แล้วก่อนจะไปเคลียร์เรื่องบัญชี นะครับ นี่ทีนี้ผมจะให้ดูต้นข้าวเนี่ยที่แกบอกว่าสมบูรณ์เนี่ยดูจากต้นเนี่ยเราดูคุณสังเกตดูจากต้นดูจากใบ ต้นมันแก่งนะฮะ เนี่ยแล้วต้นมันก็อ้วน นะตอนนี้ข้าวเริ่มจะกลมละเริ่มตั้งท้องละ นี่2 เดือน2 เดือนได้ครับข้าวเนี่ยประมาณ2 เดือน หรืออาจจะกว่านิดหน่อย เนี่ยนะครับ แล้วข้าวนี่ก็แตกกอดีด้วย นะฮะ ดูผมดูจากข้าวแล้วดีดีมากๆเลยนะฮะ ของแกผมก็ถามว่าแกใช้เท่าไหร่แกบอกว่าฉีดครั้งแรกอ่ะ แกใช้แค่30 ซีซีโพลีแอร์พลัส30 ซีซีโพลีสุดยอดสารชีวภาพอีก30 ซีซี ต่อน้ำ25 ลิตร ครั้งที่2แกก็ ผมบอกให้แกใส่เท่านี้แต่แกก็ ใส่เพิ่มไป เป็น50 ซีซีโพลีแอร์พลัส50สุดยอด50ครั้งที่2ทีนี้ไอ้ครั้งที่3เนี่ยผมบอกเลยใส่ไปเลย100 ซีซี ต่อน้ำ25 ลิตรทั้งโพลีแอร์พลัส กับสารสุดยอดชีวภาพอย่างละ50 ซีซี ต่อน้ำ25 ลิตรแต่อันนี้ของแกใช้โดรนฉีดแกก็ผสมทีเดียวเลยนะฮะ ดูจากต้นข้าวดูจากอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมก็ดูเองว่ามันสมบูรณ์ไหมดูแล้วดู จากข้าวแล้วดูไม่ค่อยเป็นโรคนะฮะ โรคไม่ค่อยรบกวนเพราะว่าไอสารสุดยอดชีวภาพเนี่ย มันช่วยรักษาคือ1หนอนชายกอ2เพี้ยช่วยป้องกันได้หมดเลย3เรื่องโรคเน่า โรคเน่าเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดเพราะว่าถ้าใช้สารสุดยอดชีวภาพนะครับ เพราะส่วนมากที่เขาใช้กันเนี่ยผมก็เห็นเขาบอกว่าใช้ได้ผลดี เขาบอกว่าเขาผสมกัน2อย่างก็ฉีดไปพร้อมๆกันมันช่วยป้องกันได้เลย เขาบอกไม่ใช่เขาไม่ใช่มาปล่อยให้โรคมันเกิดแล้วก็ มาหายาไปรักษาบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็รักษาได้บางทีบางครั้งเนี่ย มันรักษาไม่ได้ ทางคนทำก็เสียใจนะเจ้าของนาก็เสร็จเหมือนกัน เพราะว่ามันถ้ามารักษาไม่ได้ปั๊บเนี่ยจบเลยแต่ถ้าเราฉีดป้องกันไว้ก่อนเนี่ยมันช่วยได้เยอะครับช่วยได้มากทีเดียว ทุกอย่างถ้าไม่ป้องกันไว้เนี่ยถ้ามันเกิดโรคมาแล้วคุณมาตามแก้เนี่ยยาก แต่ถ้าป้องกันไปแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับ ดูจากต้นข้าวนะฮะ คุณว่าสวยไหมล่ะ ผมก็เลยพามาชมแค่นี้เพราะวันนี้ผู้ใหญ่แกไม่ได้มาแต่แกมาเนี่ยจะมีเรื่องคุยมากกว่านี้เยอะครับ งั้นผมว่าขอจบเพียงแค่นี้นะครับ